ครับ ผมพูดออกไปอย่างไม่อายนะฮะ ถามว่าถ้าข้อกฎหมายนี่มันทำอะไรใครไม่ได้ แต่การกระทำชั่วๆอย่างเงี้ยเราควรที่จะประณามครับ นะ ว่าผมได้ยินเสียงบ้าหลอกหลอนนะฮะต่างๆนะครับ แถมมีเสียงว่าคนนี้คือคนของใครก็จะมีตัวบอกนะแต่คนที่ไม่รู้แต่เสือกอยากรู้อยากจะเห็น แต่ก็ต้องขอบใจหลายๆตัวนะครับนะเหมือนการเรียกตัวออกจากตัวผมอย่างเงี้ย เหมือนการเรียกตัวออกจากตัวผมต่างๆปกปิดเอาไว้ พวกท่านคิดว่ายังไง เหมือนกับเสมือนว่าผมนั้นมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาผม เป็นผู้หญิงนี้ครับ ผมมีเมียเยอะนะ ผมมีเมียทุกภูมิภาค ปันเปิดแม้แต่กระทั่งว่าผมนั้นเคยไปเอาภรรยาเขาตอนที่ผัวเขาไม่อยู่อันนี้ก็ยอมรับนะครับ นะฮะมันก็เรื่องมันตั้งเนิ่นนานแล้วนะเป็นสมัยวัยรุ่นนะก็เคยมีผัวเขาไปทำงานแต่เราก็ไปเอาเมียเขา นะแต่เราก็รักเขาไงนะเราก็รักเขาอย่างเงี้ยผัวเขาก็ไม่รู้ อยากจะเปิดอะไรไหมครับ ว่าผมไปเอาเมียใครอย่างเงี้ย ยังไงเมียผมเมียเก็บทุกภูมิภาคแหละครับ ผมก็รักหมดทุกคนของผมแหละ คุณเปิดเอาแม้กระทั่งลีลาการเอากัน หรือผมเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก เด็กๆของผมเนี่ย พวกท่านก็อ่านกินอวัยวะเพศผู้หญิงแล้วก็ใส่ตัวไปในอวัยวะเพศผู้หญิงให้ผู้หญิงนั้นกระเด้ามาคืนครับ มันเป็นเหมือนสนามไฟฟ้าบางอย่าง ให้ผู้หญิงนั้นกระเด้ากลับมาหาเรานะฮะ ผู้หญิงเขาอายเหมือนกันนะครับถ้าเขารู้เรื่องพวกนี้นะฮะ ว่าการกระทำชั่วๆพวกนี้มันควรจะประณามให้มันอับอายกันให้หมด ยังไม่พอนะครับเมื่อผมมีเพศสัมพันธ์กับเด็กของผมเนี่ย ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยครับผมเอาหมดแหละครับ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม นะครับ นะผมมีการปั่นเปิดและตัวที่อยู่ในตัวผมเนี่ยพวกท่านคิดว่ามีความสามารถทำได้ไหมครับแม้แต่อสุจิผมจะหลั่งไหลออกมาในรู้ก่อนนะถ้าผมไม่ปรับระดับตัวลดลงภายในผมจะไม่รู้เลย แม้แต่ผู้หญิงครับ แม้แต่ผู้หญิงเนี่ยอย่างเราเนี่ยเสร็จกี่ครั้งมันอ่านกินหมดเลยครับ มันอ่านกินภรรยาของผมเนี่ยเสร็จ 2-3 ครั้งอันนั้นเนี่ยมันอ่านกินหมดนะครับยังไม่พอครับณขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นการเปิดภาพครับ มันเป็นการเปิดภาพเข้ามาในห้องเพื่อที่จะส่องถ่ายครับ การเปิดภาพเข้ามาส่องถ่าย และเอาไปขายให้ต่างชาติ เห็นอยู่ในเว็บไซต์ครับ ทั้งที่ผมไม่เคยถ่ายแต่เป็นระบบบางตัว ที่มันเชื่อมต่อในดวงตาผม หรือผมเนี่ยอาบน้ำแก้ผ้านะครับหรือภรรยาผมอาบน้ำแก้ผ้าในห้องน้ำ มันออกมันเปิดเข้ามาซูมครับ มันเปิดภาพเข้ามาข้างกำแพง เพื่อที่จะซูมดูอวัยวะเพศผู้หญิงอวัยวะเพศผู้ชายแล้วก็ส่องถ่ายเอาออกไปขายในกลุ่มต่างๆมันเชื่อมต่อที่ดวงตาผมหมดเลย เมื่อใครเปิดภาพเข้ามาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อในดวงตาผมเป็นเหมือนการกวาดกราฟครับ เหมือนรถกู้ชีพยิงคลื่นมาเนี่ย